สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรจ๊ะ เห็นแพนเค้กนี่หน้าตะลึงตึงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยใช่ไหมจ๊ะ สวยใช่ไหมจ๊ะพี่ เหมือนมากเลยใช่ไหมจ๊ะ มองหน้าพี่กับหน้าหนูเราสองคนหน้าตาคล้ายกันมากนะพี่เนาะ รายการวันนี้มาโดยที่ไม่ได้บอกทางสังกัดเลยนะจ๊ะ มาที่งานแห่งนี้โดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ น้องๆหนูๆระวังอย่าเข้าใกล้นะจ๊ะ ถึงเข้าใกล้ก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะพี่ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว
อ้าวไหนบอกแกไปดีแล้วไงไปสบายแล้วอะ
อะไรจ๊ะ ถ้าเกิดไปสบายจะกลับมาทำไมล่ะ ก็รู้อยู่ถ้าเกิดว่ามันสบายก็จะอยู่นานแล้ว แต่ถามว่าจริงๆอยากร้องเพลงมากเลยนะอยู่นั่น
อ่ะเอาเอาเอาร้องเพลงก่อนดีกว่าไหม
ขอร้องเพลงสักเพลงก็แล้วกันนะจ๊ะ จริงๆแล้ว
อ่ะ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 
ทรายเองก็เคยเป็น ดาวมหาลัยมาก่อน ทำหน้าไม่เชื่อทำหน้าไม่เชื่อ
เต้นแบบดาวมหาลัย
นี่เป็นโรงแรมของทรายเองนะจ๊ะ
โอ้โห
ทุกท่านมาพักฟรี เจ็บปะจ๊ะ ไม่รู้เข้างานนี้เจอเด็กแล้วเขาจะร้องไห้อีกหรือเปล่า หนูดาวเป็นลูกสาวตัวกระจกชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย เฮ้ยเด็กมันยิ้มเว้ยงานนี้เด็กมันยิ้มว่ะ ไม่กลัวเหรอจ๊ะ กลัวไหมจ๊ะ ไม่กลัวเลยเหรอจ๊ะ ไปอยู่บ้านพี่ดีกว่าเชื่อ อ้าว เริ่มแผงลิ้นแล้วแรกๆเป็นอย่างนี้ พอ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  พอพอ
ทำไมครับคุณแพนฮะ
สารภาพตรงๆว่าลืมเลยนะ
โอ้โหแพนเค้ก
จะไม่ลืมได้ยังไงตั้งแต่หลังสงกรานต์มาไม่มีงานเลย
อ้าว
ตั้งแต่งานสงกรานต์
หลังสงกรานต์มาไม่มีงานเลย
อื
แล้วงานหายไปไหนหมดครับ
ม
ไม่รู้ว่าหายไปไหน มันก็ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นนะ
ไม่เขา
ตอนนี้มาเกาหลีอีกแล้ว งงมากเลย ก็เลยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่
เขาจ้างทรายแล้วแต่ทรายไปไม่ได้
ทำไมล่ะจ๊ะ
เขาให้ทรายไปเล่นคู่กับป๋าต๊อก ก็ทรายมาเอาไม่ครบคนเขาก็เล่นไม่ได้
ก็ตอนนี้แกก็สบายดีอยู่หรอกนะ
นะฮะเป็นเป็นไงเป็นไงป๋าเป็นไงมั่ง
คิดถึง อะไรจ๊ะ
ไปไปไปเจอป๋าเป็นไงมั่ง
เขาบ่นคิดถึงแก แกจะไปอยู่กับเขาไหมล่ะ คิดถึงอยู่ หาคนนั่งโคงมังลุกอยู่
อ่ะ อีทงานเยอะช่วงนี้ เดี๋ยวอีทต้องเล่นที่เชียงใหม่ด้วย
อ้าว ตอนนี้เริ่มมีงานแล้วเหรอเมื่อกี้บอกหลังเวทีบอกงานไม่ค่อยมีไม่ใช่หรอคะ
ครับ ล่ะโอ้อีไซ
อะไรจ๊ะ โอ้โหนี่พูดตาแรกๆก็คุณคุณดีๆหลังๆมาอีเออน่าเกลียดที่สุดเลย
ฮะโอ๊ย
จริงๆแล้วทรายเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากนะจ๊ะ
เออขอโทษครับ ยังไงฮะ
บอกว่าเป็นคนเป็นเป็นดาวมหาลัยไง
อย่างคุณนี่นะ
เป็นดาวมหาลัย
ดาวมหาลัย
จริงๆไม่ว่าจะเป็นสวนดุสิต ไม่ว่าจะเป็นราชภัฏสุดเหนือสุนันทา
ฮะ
วันนั้นบ้านทรายอยู่รังสิต
อ๋อชีวิตคุณนี่อยู่กับสวนทั้งนั้นเลย
กะจะไปหาเพื่อนแถวสวนดุสิต
ฮะ
นั่งขึ้นทั้งแท็กซี่ไปปั๊บแท็กซี่มันพาเข้าไปสวนสัตว์ดุสิต
โอ้ มันนึกว่าเป็น
อยากตีอยากตีแท็กซี่ให้หนอนกินซะเหลือเกิน
ที่นั่น มันนึกว่าเป็นลิง
พอดีพอดีอุลาอุตังเขาไม่ยังไม่มีคู่
เหรอนี่เห็น
ฮะคือเมียเพิ่งตายไปว่าไงคุณ
เห็นเธออย่างนี้นะตาอย่างนี้ร้องเพลงคู่กันได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
มีไหม ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเชอมีไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่ต้องขอคาราโอเกะนะไม่งั้นกูจำเนื้อไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่
ฮะ
ใช่จะเราไม่รู้จักจำไม่อยู่เธอ
อ่ะทำไมล่ะ
โอ้หน้าอย่างมึงก็เดินให้ไหวก็พอแล้ว
อ่าลองดู
น้อง
ไม่ใช่
ลองดู
สาย
อ่างไม่ใช่อ่างเถิดเทิงให้จะเดินไม่ได้ อ้าวเพลงนี้ดีกว่านะจ๊ะ